สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแปลที่ผู้บรรยายภาษาอังกฤษพูดถึงสาวไทยในนัดนี้ว่ายังไงให้ฟังกันนะคะ เพราะว่าเขาบรรยายเกมแล้วก็broadcast ไปทั่วโลกเลย คือคนทั้งโลกนอกจากจะได้ดูแล้วก็ยังได้ฟังสิ่งที่เขาบรรยายไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่จะฟังขอออกตัวก่อนว่าเราเก็บมาแค่คร่าวๆ ไม่ได้แกะประโยคมาเป๊ะๆทุกคำเนอะแค่อยากให้รู้ว่าเขาพูดถึงสาวไทยว่ายังไงกันบ้าง เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นมาเขาก็แนะนำผู้เล่นทีมชาติไทยนะคะ คนหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือชมพู่กัปตันทีมของเรา ซึ่งเขาก็พูดว่าชมพู่มีลูกทีมที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความรวดเร็วในการโจมตีมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการที่เธอจ่ายบอลในเกมบุกด้วย ซึ่งเธอต้องคอยระวังตัวบล็อกของฝ่ายตรงข้ามเสมอ แล้วก็ทำให้ตัวตีเนี่ยได้เปรียบแล้วก็ทำคะแนนได้ เริ่มต้นในเซตที่ 1 ช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่พรพันธ์ยกลูกไปหลัง ไปให้ตัวตีของเราตบลงไป เขาพูดว่าพรพันธ์ under กลับหลังไปให้ตัวตี แต่ถึงขนาด under กลับหลังก็ยังเป็นลูกเซตที่แบบมีประสิทธิภาพแล้วก็แม่นยำมาก และเขาก็ชมตัวตีของเราว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากในการตีตบไล่เส้นลงไป ในจังหวะถัดมาเป็นจังหวะที่สาวโดมินิกันตบสูงแล้วก็ลึกไปที่ท้ายคอร์ตเป็นแต้มไป เขาก็พูดว่าตบได้สูงแล้วก็วางได้ลึกอย่างสวยงาม เขาก็พูดย้อนไปถึงเกมที่สาวโดมินิกันเล่นกับบัลแกเรียว่า พวกเธอพยายามที่จะตบบอลปักลงพื้น ซึ่งนั่นทำให้มันติดบล็อกอยู่บ่อยๆเลย แล้วก็มีปัญหามากในการตีผ่านบล็อกของบัลแกเรียทำให้พวกเธอแพ้ไป 3-0 เซต แต่ว่าวันนี้มันจะเป็นการเล่นที่ต่างออกไปของพวกเธอ เพราะว่าเธอจะตีสูงแล้วก็ตีลึกมากกว่าที่จะตีกดลงไปที่บล็อก ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่ไทยมีการป้องกันที่ดี แล้วก็ทั้งขุดทั้งบล็อกจนทำให้โดมินิกันตีเสียไปเอง ผู้บรรยายเขาก็ชมว่ามันเป็นการเล่นที่ดีมากของทีมชาติไทย ที่ตื่นตัวตลอดเวลาในการที่จะปิดช่องว่างในการโจมตี ลูกถัดมาก็เป็นการแรลลี่ที่โดมินิกันพยายามตบหลายต่อหลายรอบมาก แต่ว่าไทยก็รับได้ ตบมาไทยก็รับอีก ผู้บรรยายก็พูดว่าอีกครั้งที่เกมรุกของไทย ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเกมรับของไทยที่ทำให้พวกเขากลับมาได้ในแต้มนี้ คือพวกเธอไม่ยอมให้แต้มง่ายๆ หรือให้ฟรีๆกับโดมินิกันเลยสักแต้มเดียว แล้วก็แรลลี่อีกครั้ง ที่ไทยแบบขุดได้ในลูกที่น่าจะฝังแล้ว เขาก็พูดชมว่าอีกครั้งที่ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นว่าพวกเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างแบบเต็มที่ที่สุดทุกครั้ง เวลาที่เขาเป็นฝ่ายรับ ในจังหวะถัดมาก็เป็นหัตถยาบล็อกบอลเร็วของโดมินิกันได้แบบเดี่ยวๆเลย ผู้บรรยายก็พูดว่าบล็อกไทย พร้อมแล้วก็รออยู่ตรงนั้นแล้ว และนั่นแหละคือหัตถยาที่มาบล็อกได้ นี่เรียกว่า monster block ของแท้เลยนะ และนี่ก็คือสิ่งที่ตอบคำถามที่หลายๆคนชอบถามฉันว่า ฉันต้องสูงไหมถ้าอยากเล่นตำแหน่งบอลเร็ว หรือว่าฉันต้องสูงหรือเปล่าถ้าอยากเล่นวอลเลย์บอลคำตอบก็คือไม่เลย ดูหัตถยาสิเธอสูงแค่ 180 เซนติเมตรเองนะ และมือเธอก็แค่สูงพ้นเน็ตเท่านั้นเอง คือผู้บรรยายคนนี้เขาเป็นนักวอลเลย์บอลเก่าเนาะ เขาก็แบบชม skill การบล็อกของไทยจริงๆ เพราะเขาเล่นตำแหน่งนี้แหละ middle blocker ในจังหวะถัดมาก็เป็นแรลลี่อีกแล้ว เป็นลูกที่ไทยขุดแล้วขุดอีกจนได้แต้ม ผู้บรรยายเขาก็ตื่นเต้นมากก็บอกว่า โอ้ว้าว เป็นแรลลี่ที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองทีม แล้วก็บอกว่านั่นเป็นการโจมตีที่รวดเร็วมาก แล้วก็แม้แต่ทีมโดมินิกันก็พยายามเล่น speed เดียวกับทีมชาติไทย แต่ว่าดูที่ความพยายามในการป้องกันสิ มันเริ่มจากการรับขุดบนฟลอร์โดยสุภัตตา แล้วก็ยังรับขุดอีกลูก ซึ่งลูกนี้แหละที่ทำให้เป็นแต้ม ทั้งหมดทั้งมวลของแต้มเนี้ยมาเป็นเพราะเธอคนเดียวเลย คุณอาจจะพูดว่ามันเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะ แต่ถ้าฉันต้องให้เครดิตใครสักคนหนึ่งอะฉันขอยกให้ libero คนนี้เลยคือสุภัตตา ช็อตถัดมาก็เป็นจังหวะที่น้องเพียวของเรากระโดดลอยตบสวยๆลงไป เขาก็พูดว่า โอ้ อัจฉราพร เธอเหมือนลอยมาตีเลย เหมือนเธอไม่จำเป็นต้องใช้ที่มากนักในการตีนะ เหมือนแค่ย่องเข้ามาแล้วก็กระโดดขึ้น จากนั้นก็ตุ้ม <laughs> รู้ตัวอีกทีก็ลงพื้นซะแล้ว ดูการเหวี่ยงแขนและลำตัวของเธอเร็วมาก เธอลอยมาทุบบอลได้อย่างสวยงามมาก ในจังหวะถัดมาก็เป็นพรพันธ์ส่งบอลเร็วไปให้จรัสพรตบ แต่ว่าเพียวเนี่ยก็กระโดดหลอกขึ้นมาด้วย เขาก็พูดว่าทันทีที่เซตเตอร์ได้บอล เธอก็สามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายให้ใคร แล้วดูมุมจากภาพด้านบนนี่สิ คุณสามารถเห็นได้เลยนะว่าตัวตีหัวเสากับตัวตบบอลเร็วของไทยอ่ะอยู่ใกล้กันขนาดไหน และเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับ middle blocker ของฝั่งตรงข้ามว่าจะตามจับคนไหนดีเนาะ จังหวะถัดมาก็เป็นช็อตที่หัตถยาตบแล้วก็ติดบล็อก แต่ว่าน้องเพียวมารองได้ทัน แต่ว่าสุดท้ายไทยก็เสียแต้มนี้ไปจากการแบบเซตบอลเบิ้ลเองเนาะ แต่ว่าผู้บรรยายเขาก็ชมทีมชาติไทยนะ เขาบอกว่าฉันชอบการช่วยรองบอลของทีมชาติไทยนะ พวกเขาทำให้ตัวตีมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะทุกครั้งที่ตัวตีขึ้นตีก็จะมีคนมาคอยรองบอลข้างๆตลอดเวลา แล้วก็ถ้าตบไปเจอบล็อกและบอลเด้งกลับมา ก็จะมีคนเข้ามารองบอลได้ทันที ซึ่งไทยก็ปิดเซตแรกไปได้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็มาดูสถิติของ setter contact กัน ซึ่งผู้บรรยายก็พูดว่าสถิตินี้หมายถึงตำแหน่งของการรับบอลแรกไปให้ถึงเซตเตอร์ว่ามันเข้าจุดไหม มาดูที่ทีมโดมินิกันก่อน ซึ่งเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเขาก็บอกว่าบอลแรกไม่ได้แย่เลยนะ ซึ่งจุดที่ดีในการรับบอลแรกก็คืออยู่ในวงสีเขียวนั่นแหละ โดมินิกันรับบอลเข้าถึง 63% ซึ่งเรียกว่าดีเลยสำหรับพวกเขา ในขณะเดียวกันทีมชาติไทยน่าสนใจมากเลยนะเขาบอกบอลแรกเข้าจุดแค่ 50% เอง แต่ว่าคุณรู้ไหมพรพันธ์เธอเก่งมากในการทำให้บอลที่ไม่เข้าจุด หรือบอลที่ไม่มีอะไรเลย กลายเป็นบอลที่อันตรายได้ คือบอลแรกไม่ต้อง perfect ก็ได้นะ เดี๋ยวเธอหาทางจัดการได้เอง ไม่ว่าจะส่งพุ่งไปหรือย่อเซตบอลไปหลัง เธอก็ทำมาหมดแล้ว คือฉันแบบประทับใจในตัวเธอมากจริงๆ และจากนั้นก็เริ่มต้นเซตที่2 ในจังหวะแรกจรัสพรก็ขึ้นบล็อกแล้วก็บล็อกได้เลย เขาก็พูดชมว่าเป็นอีกครั้งที่ทีมชาติไทยพิสูจน์ให้เห็นว่าการบล็อกมันไม่เกี่ยวกับความสูงเลย ซึ่งการบล็อกมันเกี่ยวกับการยืนตำแหน่ง แล้วเขาก็พูดว่าจรัสพรผู้เล่นเบอร์ 9 ของไทย กระโดดบล็อก แล้วก็ยกมือใช้พื้นที่นิดเดียวของคอร์ตอ่ะ เธอไม่จำเป็นต้องกางแขนกว้างหรือทำให้ตัวใหญ่ในการบล็อก แต่เธอแค่ยืดมือให้เหนือเน็ตแล้วทำให้มันแข็งแรงมั่นคงเข้าไว้ และนั่นก็ทำให้เธอบล็อกได้ หลังจากนั้นก็มีลูกหนึ่งที่ไทยรับลูกล้นออกนอกสนามไป ชมพู่พยายามวิ่งแล้วก็พุ่งไปรับแต่ว่าไม่สำเร็จเนาะ แล้วเพื่อนๆก็มาช่วยดึงน้องชมพู่ขึ้นมา แล้วทุกคนก็แบบหัวเราะกันในแต้มนี้ ผู้บรรยายเห็นเขาก็พูดว่าคุณรู้ไหมว่าฉันชอบอะไรเกี่ยวกับทีมชาติไทย คือดูสิพวกเขาเสียคะแนนนะ แต่ก็ยังลุกขึ้นมาแล้วก็ยิ้มได้อะซึ่งคุณก็เห็นว่าพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่ แล้วก็วิ่งที่จะไปรับบอลอย่างสุดความสามารถ แต่ที่สุดแล้วอ่ะ การเล่นกีฬาคือการ enjoy กับมัน คือการสนุกกับมัน และนั่นก็คือเหตุผลที่เราอยู่ที่นี่กันใช่ไหม มาดูวอลเลย์กัน มามีความสุขด้วยกัน จากนั้นทีมชาติไทยก็รับบอลแรกแล้วก็ล้นไปหน้าเน็ต พรพันธ์ก็ใช้มือเดียวเซตขึ้นมา หัตถยาก็กระโดดตบเร็วลงไป ผู้บรรยายก็ชอบมากคะแนนนี้ เขาก็บอกว่าเป็นคะแนนที่สวยงามมาก พรพันธ์เล่นเหมือนแบบร่ายมนต์เลยอะเพราะว่าบอลแรกอะจริงๆมันไม่เข้าแล้วนะ แล้วลูกก็เหมือนจะลอยล้นข้ามเน็ตไปแล้ว แต่เธอก็กระโดดขึ้นแล้วก็ใช้มือเดียวเซตให้ตัวตบบอลเร็วอะตบลงไปได้ แถมการกระโดดของพรพันธ์เนี่ยยังหลอกให้กอนซาเลสกระโดดตามหลงบล็อกไปด้วยอีกต่างหาก จากนั้นก็เป็น Technical Time Out ซึ่งจังหวะนี้โดมินิกันก็นำไทยอยู่ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย โดยปกติเนี่ยคุณจะได้ยินแบบโค้ชคนหนึ่งอารมณ์เสีย แล้วอีกคนหนึ่งก็จะดูแบบสงบกว่า แล้วก็ผ่อนคลายมากกว่า แต่ว่าไม่ใช่กับทีมโดมินิกันนะ ถึงแม้ว่าทีมโดมินิกันอ่ะจะขึ้นนำถึง2แต้ม แต่นั่นก็ดูเหมือนแบบจะไม่พอสำหรับโค้ช เพราะเหมือนเขารู้ดีว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเล่นกับทีมชาติไทย เพราะว่าทันทีที่ บอลแรกเข้าอ่ะ พวกเธอจะเล่นได้อย่างอันตรายแบบถึงตายเลยทีเดียว เขาพูดเปรียบเทียบประมาณนั้นเลยนะ ในช็อตถัดมาก็เป็นช็อตที่พรพันธ์ส่งบอลไปหลังให้ชัชชุอรตบบอลลงไป เขาพูดว่าพรพันธ์โยนบอลไปหลังได้อย่างรวดเร็วมาก เกมรุกของไทยเนี่ยมันแบบช่างรวดเร็วมาก แล้วก็อ่านยากมากๆ คือถ้าคุณเป็น middle blocker เนี่ย คุณจะสับสนมากว่าจะต้องบล็อกไปทางไหน เพราะผู้เล่นตัวตีของไทยทุกคนเนี่ยวิ่งเข้ามาอย่างกับคลื่นที่แบบซัดถาโถมเข้ามาเลยทีเดียว จากนั้นในเกมเนี้ย โดมินิกันก็ใช้ความสูงที่ได้เปรียบตีเหนือบล็อก แล้วก็สุดท้ายก็ชนะไทยไป แล้วก็จากนั้นขึ้นเซตที่ 3 เป็นจังหวะแรกที่น้องผู้พรพันธ์เซตบอลเร็วไปให้น้องพิมพิชยาตบลงไป ผู้บรรยายก็พูดว่าเขาชอบความเร็วของ play นี้มากเลย แล้วก็เป็นอีกครั้งที่แบบเกมรุกของไทยอ่ะ เมื่อรับบอลแรกเข้าแล้วอ่ะ พรพันธ์ก็สามารถเหวี่ยงลูกไปหลังได้ไวมากๆ ถัดมาก็เป็นลูกที่น้องบีมพิมพิชยาเซตบอล แล้วก็เหมือนเบิ้ลบอลไป แล้วนางก็ไปไหว้ขอโทษพี่ๆอะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็แบบ ยิ้มอ่ะไม่มีใครว่ากันเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดแบบชมเนาะว่าแบบพวกเขายังยิ้มได้เนอะแม้ในความผิดพลาด นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงชอบดูทีมชาติไทยแข่ง ก็เพราะว่าพวกเธอรักในเกม พวกเธอรักที่จะได้มาอยู่ตรงนี้ แล้วพวกเราซึ่งเป็นคนดูอ่ะ ก็เลยรักที่จะดูการเล่นของพวกเธอ ซาบซึ้งมาก ในจังหวะถัดมาก็เป็นจังหวะที่พรพันธ์โยนบอลไป 3 เมตร แล้วก็ให้น้องบีมพิมพิชของเราตบลงไปอย่างรวดเร็ว ผู้บรรยายเขาก็พูดว่านั่นคือการตบบอลที่รวดเร็วของทีมชาติไทย แล้วก็อยู่ๆทีมชาติไทยก็ได้ตีบอลโล่งๆแบบไม่มีบล็อกเฉยเลยอ่ะ เพราะดูเหมือนว่าผู้เล่นของโดมินิกันเนี่ยจะเทไปจับที่เซตเตอร์ แล้วก็ลืมว่ามีพิมพิชยาเนี่ยอยู่ด้านหลังไปซะงั้นเลย แล้วเขาก็บอกว่านี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะ เพราะว่าพิมพิชยานี่เป็นตัวตี top score ในการแข่งขันครั้งนี้เลย ในช็อตถัดมาก็เป็นการตีบอลแก้ยกสูงมา แล้วน้องเพียวอัจฉราพรก็ตีลงไป เขาก็พูดว่าลูกตีไล่เส้นแบบจับวางอย่างสวยงามจากอัจฉราพร เธออ่านจังหวะนี้ได้ขาดมาก คือบอลมาที่เธอค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่ถึงหัวเสาด้วย แต่เธอก็รู้ว่าต้องตีแก้ยังไง เพราะว่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเธอคือเซตเตอร์ ซึ่งตัวเล็กกว่าอีกคนนึง เธอก็เลยใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ยตีข้ามเซตเตอร์แล้วก็ไล่เส้นลงไปในจังหวะถัดมาก็เป็นน้องบีมตีวางลงไป เขาก็ชมเลยนะว่าเป็นอีกครั้งที่ถึงแม้ว่าผู้เล่นจะหลุดตำแหน่งหมดเลยนะของทีมชาติไทย แต่ว่าพวกเขาก็แบบสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดี พิมพิชยาเนี่ยเจอที่ว่างก็เลยตบวางลงไปบนเส้นหลังได้ฉลาดมากใน play นี้ จากนั้นก็เป็น Technical Time Out โค้ชโดมินิกันก็ได้พูดถึงน้องบีมพิมพิชของเรานะ แล้วเขาก็พยายามเตือนลูกทีมว่าน้องบีมเนี่ยชอบตี ลูกวาง cross court ถ้าเธอได้ตีอ่ะให้ไปป้องกันแถวๆนั้น ก็คือแถวๆเส้นสนาม หลังจากนั้นกลับมาเล่น ไทยก็เล่นลูกสูตร หัทยาโดดหลอกแล้วก็บุ๋มบิ๋มตบลงไป ซึ่งเขาก็พูดว่าเป็นการตีบอลหัวเสาที่เร็วมาก ชัชชุอรอ่ะตีในจังหวะที่เหนือไหล่ของหัทยาไปแค่นิดเดียวเอง และถ้าคุณเห็นการเล่นแบบนี้มันจะเป็นการดวล1ต่อ1ทุกครั้งเลย และครั้งนี้คือชัชชุอรดวลกับตัวบล็อกที่ตัวเล็กที่สุดในบรรดาผู้เล่นของโดมินิกัน ซึ่งในที่นี้ก็คือเซตเตอร์ และเราก็จะเห็นว่าผู้เล่นเบอร์ 9 ของโดมินิกันเนี่ยก็ถูกหลอกให้โดดไปกับตัวบอลเร็วของไทยด้วย และแต้มเนี้ยก็เลยกลายเป็นของไทยไปอย่างสวยงาม ในจังหวะหนึ่งเป็นจังหวะที่แบบโดมินิกันยื่นมือเข้ามาในฝั่งไทย แล้วก็ตบบอลที่ผู้เล่นไทยกำลังจะเล่นลงไป ซึ่งมันก็เป็นจังหวะคาใจว่าทำไมไม่ฟาวเนาะ พรพันธ์ก็เลยเข้าไปถามกรรมการในช็อตนี้ ซึ่งผู้บรรยายพูดว่าคุณจะรักทีมไทยแน่ๆเลย เพราะว่าพรพันธ์เข้าไปถามกรรมการ และพอได้คำตอบ เธอก็เดินออกมาพร้อมกับขอบคุณด้วยความเคารพ และนั่นคือการเล่นวอลเลย์บอลที่แบบมีน้ำใจนักกีฬา แล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีทักษะที่ดีด้วย ฉันรักที่จะเห็นผู้เล่นแบบนี้ แล้วก็เห็นการเล่นแบบนี้ เขาชมมารยาทงามของคนไทยเนาะ แล้วก็ในเซตเนี้ยโดมินิกันก็บล็อกทีมชาติไทยได้อีกหลายต่อหลายครั้ง เขาก็พูดว่านั่นเป็นบล็อกที่ดีของโดมินิกันเลยนะ เราไม่ค่อยได้เห็นพวกเขาอะบล็อกสักเท่าไหร่ ถ้าดูจากความสูงของพวกเขาอะเขาต้องบล็อกได้เยอะกว่านี้ แต่นั่นอะเป็นเพราะว่าทีมชาติไทยอะเล่นเกมรุกได้รวดเร็วมาก แต่นั่นก็ยากที่ทีมชาติไทยจะเอาตัวรอดแบบนั้นได้ทุกครั้งไป หลังจากนั้นก็มีช็อตหนึ่งที่ชัชชุอรลอยมาเคาะลงไปในบ่อกลางคอร์ต แล้วก็เป็นจังหวะที่แบบทีมชาติไทยแบบหลุดตำแหน่งไปหมดแล้วเนาะ เพราะว่าแบบรับขุดลูกตบหลายต่อหลายครั้ง เขาก็แบบชมทีมชาติไทยว่าโห ทีมชาติไทยยังหาโอกาสทำแต้มได้ ทั้งๆที่ดูแล้วแบบไม่มีโอกาสเลยเนาะ มันเป็น play ที่แบบล้มลุกคลุกคลานกันมากเลย ทุกคนหลุดตำแหน่ง แต่ชัชชุอรก็ลอยมาแล้วก็เคาะบอลเปลี่ยน speed ให้ช้าลง แล้วก็ค่อยๆ drop ลงไป ซึ่งเขาก็เทียบ จุดนั้นว่าเหมือนเป็นบ่อน้ำผึ้งเลยที่ชัชชุอร drop ลงไป ซึ่งถ้าเป็นคนไทยก็เรียกว่าบ่อน้ำมันเนาะ ซึ่งก็คือที่ว่างกลางคอร์ตนั่นแหละ แล้วเขาก็พูดต่อว่าผู้เล่น4คนยืนมอง libero พุ่งไปรับ แล้วก็ปะเรียกเวลานอกเลย จังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็แปลสิ่งที่โค้ชโดมินิกันพูดนะว่าแบบโค้ชสั่งให้ลูกทีมอะปิดเซตนี้ให้ได้ เพราะเขาไม่อยากให้ไทยได้เปรียบในเกมนี้ คือถ้าไทยได้มันจะยากแน่ๆที่จะต้องเล่น5เซตกับทีมชาติไทยในช็อตถัดมาก็เป็นลูกที่น้องพิมพิชของเราผลักบอลไปโดนมือของสาวโดนะเด้งออกไป เขาก็ชมว่าเป็นการเล่นที่ฉลาดมากของทีมชาติไทย คือไม่ต้องพยายามทำอะไรมาก แค่ทำให้โดมินิกันอะให้คะแนนกับพวกเธอเอง เขาก็ชมน้องบีมของเราว่าดูร่างกายของเธอนะ มันดูมีความเป็นนักกีฬา ดูตอนเธอลอยนั่นสิ มันดูแบบแข็งแรงแล้วก็สวยงามมาก และในระหว่างนั้น สาวโดมินิกันก็แบบทุบเอาทุบเอาเนาะ ผู้บรรยายก็พูดว่าฉันเห็นการเล่นที่แตกต่างกันมากของทั้งสองทีม เขาก็พูดถึงว่ามาร์ติเนสของโดมินิกันเนี่ยใช้การตีที่ดุดันในการทำคะแนน ในขณะที่พิมพิชยาของไทยเนี่ยใช้การตีที่รวดเร็วแล้วก็คมในการทำแต้มให้กับทีมชาติไทย สุดท้ายโดมินิกันก็ใช้ความแรงความใหญ่นะปาดชนะไทยไปแค่นิดเดียวในเซตนี้ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่ามันเป็นเกมที่ตื่นเต้นมากเลยนะ คือถ้าคุณไม่สนุกกับเกมนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณจะมองหาอะไรในเกมวอลเลย์บอลแล้วล่ะ เพราะว่าเกมนี้มันมีครบทุกรสแล้ว คือด้วยสกอร์ที่ขึ้นมา มันสูสีไปกว่านี้ไม่ได้ละ ก็คือสกอร์ 3 เซตของไทยกับโดมินิกันก็แบบห่างกันแค่แบบ 3 คะแนน 2 คะแนน อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง แล้วก็มันก็มีสถิติขึ้นมาเนอะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเกมรุกของโดมินิกันเนี่ยทำไปได้ถึง 18 แต้ม ส่วนของไทยทำได้ 13 แต้ม ซึ่งนั่นมันก็บอกได้ว่าโดมินิกันเนี่ยจริงๆแล้วเปลี่ยนเกมรับเป็นรุกได้ดีกว่าทีมชาติไทย ก็คือสาวโดก็ตบฝั่งได้ดีกว่านั่นแหละ แล้วก็ในเซตที่ 4 ในช็อตหนึ่งก็เป็นช็อตที่น้องบีมพิมพิชยาของเราตบบอลลงไปอย่างรวดเร็ว ผู้บรรยายก็พูดว่ามันเป็นการตบที่รวดเร็วเพื่อสู้กับบล็อกตัวต่อตัวของโดมินิกัน และเนี่ยคือสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องใช้มันก็คือความเร็ว ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของทีมชาติไทย ในอีกจังหวะหนึ่งก็เป็นจังหวะที่น้องบีมตบลงไปอย่างสวยงามอีกครั้ง ผู้บรรยายก็พูดถึงน้องบีมว่าเธอไม่ใช่คนตีบอลสูงอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าเธอเป็นคนที่กระโดดได้ดีมาก เหมือนแบบมีอากาศอยู่ใต้เท้าเธอเลยอะแล้วก็สิ่งที่เธอทำกับบล็อกก็คือ ถ้าบล็อกขวางอยู่ตรงกลางสนาม เธอก็จะตีมุมตรง แต่ถ้าบล็อกอยู่มุมตรง เธอก็จะตีมุมฉีกลงไป นั่นก็เป็นการเล่นที่ฉลาดมากของน้องบีมเรา จากนั้นก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่โดมินิกันตบบอลให้ touch บล็อกของชมพู่ เขาก็พูดว่าอิซาเบลตัวตีของโดมินิกันเนี่ยใช้ประโยชน์จากการประกบตัวที่แบบ mismatch อะก็คือแบบประกบตัวที่ผิดฝาผิดคู่เนาะ ซึ่งความสูงก็แบบค่อนข้างต่างกันมาก โดมินิกันก็เลยตีไปทางตัวชมพู่เนี่ยแหละ ซึ่งเป็นตัวผู้เล่นที่เล็กกว่าเมื่อเทียบกับหัตถยา แล้วก็เขาก็พูดว่าผู้เล่นตัวเล็กแบบเนี้ยมักจะตกเป็นเป้าในการตีบล็อกแบบนี้แหละ แล้วก็ในเกมเนี้ยน้องบีมเราก็แบบทำคะแนนได้ดีมากๆ และในจังหวะนี้เธอก็ตบลงไปได้อย่างสวยงามอีก ผู้บรรยายก็แบบโอ้โหเลย แล้วก็บอกว่าพิมพิชยา ตอนนี้ใครก็หยุดเธอไม่ได้แล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาเห็นน้องบีมเนี่ยตีพลาดไปแค่ลูกเดียวเองนะ ทั้งแมตช์เนี้ย แล้วพรพันธ์อ่ะก็รู้ว่าน้องบีมอ่ะหยุดไม่อยู่ เธอก็เลยส่งบอลไปให้น้องรัวๆ คำพูดเขาคือแบบว่า feeding the beast เหมือนส่งบอลไปให้เจ้าตัวร้ายเนี่ยตบลงไปเรื่อยๆเลย <laughs> อารมณ์แบบนั้น แล้วก็ในจังหวะต่อมาก็เป็นจังหวะที่ซิริมาเซตไปให้หัตถยาตบบอลเร็วลงไป ผู้บรรยายก็ชอบใจมากก็แบบโอ้มันช่างเป็นการเล่นที่แบบรวดเร็วมากอะไรแบบนี้ เราแทบจะไม่ได้เห็นลูกแบบนี้จากไทยเลยนะ เพราะว่าทั้งแมตช์อะดูเหมือนไทยจะพึ่งพาพิมพิชยามากเลย แต่ว่าในที่สุดไทยก็ได้ใช้บอลเร็วสักที ฉันชอบนะที่จะได้เห็นการเล่นแบบนี้มากเลย ต่อมาเขาก็พูดถึงการเล่นของทีมชาติไทยนะว่าทีมชาติไทยใช้การเล่นแบบบังคับให้ทีมโดมินิกันเนี่ยทำผิดพลาดซะเอง แล้วนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ไทยเล่นเกมยาวๆในวันนี้ คือแบบป้องกันไปเรื่อยๆ ทุบมาส่งกลับไป ตีมาส่งกลับไปอะไรแบบนั้นนะมันคือแท็กติกของพวกเขาในเกมนี้เลย แล้วจากนั้นทีมชาติไทยก็เหมือนแบบโดนลูกโยนเหนือบล็อก แล้วก็โดนตบลงไปรัวๆเนาะ ก็คือต้านทานไม่ไหวละ สุดท้ายไทยก็แพ้ไปในเซตสุดท้าย 21-25 เขาก็พูดปิดแมตช์ว่านั่นคือความพยายามที่ยอดเยี่ยมของทีมโดมินิกันเนาะ มันเหลือเชื่อจริงๆที่แบบแข่งจบได้ใน 4 เซต แล้วก็แบบชนะเหนือทีมที่แข็งแกร่งอย่างทีมชาติไทย ไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะในทัวร์นาเมนต์เนี่ย แล้วจบเกมเขาก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้เล่นของโดมินิกันซึ่งเป็นตัวเซตเตอร์เนาะ ซึ่งจังหวะแรกเขาก็พูดถึงการเล่นกับทีมของบัลแกเรียในนัดก่อน แล้วตัวเซตเตอร์ก็พูดถึงการเล่นกับทีมชาติไทยในเกมนี้นะเขาก็พูดว่าเขารู้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยเล่นได้ดีแบบมากๆมากๆเลยนะ แล้วเขาก็รู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ยากมากในวันนี้ แต่เขาก็แบบรู้สึกมีความสุขมากที่พวกเขาทำได้ ซึ่งจริงๆในระหว่างเกมก็แบบมีการทะเลาะกันอยู่นะ ซึ่งก็เป็นการทะเลาะที่แบบว่าเฮ้ยเราทำได้ดิ เธอต้องรับได้สิอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เป็นการทะเลาะกันในเกม และพวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ เขาก็แบบมีความสุขกับเกมนี้มาก ผู้บรรยายเขาก็พูดต่อว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่มีการโจมตีที่รวดเร็วมาก ในจังหวะที่เขาพูดปุ๊บตัวเซตของโดมินิกันก็พูดแบบ oh my god <laughs> อารมณ์เหมือนแบบใช่ใช่ฉันเห็นด้วยเร็วมากจริงๆอะไรเงี้ยผู้บรรยายเขาก็พูดต่อว่าในฐานะที่ฉันแบบเคยเป็นตัวบล็อกมาก่อนเนาะแล้วเธอก็เป็นแบบผู้เล่นที่อยู่แถวหน้าครึ่งหนึ่งของเกมนี้เลยอะเธอทำยังไงในการที่จะแบบป้องกันเกมรุกที่รวดเร็วของทีมชาติไทยเซตเตอร์ของโดมินิกันก็พูดว่าเขารู้ว่าทีมชาติไทยมีเซตเตอร์ที่ดีมากสิ่งที่พวกเขาทำได้คือเขาต้องเสิร์ฟให้ดีในวันนี้ แต่เขาก็พูดว่าแต่ไทยก็มีเกมรับที่ดีมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยต้องพยายามโฟกัสไปที่แบบผู้เล่นตัวหลักของไทยแค่นั้น ส่วนคนที่เหลือของไทยอ่ะเราก็แค่ต้องแบบป้องกันการโจมตีให้ดีแค่นั้นเอง แล้วเขาก็พูดว่าเราไม่สามารถแบบโฟกัสกับทุกคนได้ ไม่งั้นเราจะต้องบ้าแน่เลย แล้วก็ชมว่าทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากเลยนะวันนี้ แต่เราก็แบบทำได้นะในเกมเนี้ย ฉันมีความสุขมากเลย ที่เรามีเกมรับที่ดี แล้วฉันก็คิดว่านั่นแหละเป็นคีย์ที่ทำให้เราชนะได้ในวันนี้ ซึ่งก็จบเกมกันไป ทีมชาติไทยก็แพ้ไป แต่ก็สมศักดิ์ศรีอยู่นะ วันนี้เราก็มีมาฝากกันประมาณนี้ ถ้ายังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เกมหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ